สวัสดีครับ World of Speed เก้าเก้าห้าหนึ่งครับมาพบกันอีกเช่นเคยครับวันนี้เราจะนำภาพการแข่งขันรถจักรยานยนต์ทางเรียบรายการ Yamaha Championship สองพันยี่สิบสาม สนามที่สองครับณสนาม Thailand Circuit อำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมครับมาสองรุ่นครับในรุ่นของ Yamaha Aerox แล้วก็ในรุ่นของ Yamaha ว าย แซด เอฟ อาร์ วัน คันนี้ไป โชว์พุงโชว์พุงโชว์พุงเอามาดู Aerox กันก่อนครับผู้ชมครับ Aerox นี่สิบคันสิบคันในวิ่งแปดรอบสนามเหมือนกันมาแล้วไปอีกหนึ่งนาทีหนึ่งนาทีครับโอ้โหเอาแล้วไฟแดงดับขึ้นมาเปิดเกมสวยๆขึ้นมาจะเป็นของใครหมายเลขห้าสิบห้าหรือเปล่าสิบเจ็ดหรือห้าสิบห้า สิบเจ็ดขึ้นนำไปจ่าฝูงนะตอนนี้ปรเมศเอี่ยมราคินครับวัยรุ่นประธานกวางทีม โดนโค้งแรกแล้วก็โดนซะแล้วโอ้โห หมายเลขห้าสิบห้า ห้าสิบห้าขึ้นมามนตรีอาสานอกครับโอ้ทีมไก่สารแดงของนักไก่สารแดงไอ้ห้าสิบห้าคันแดงที่ขึ้นนำมาจากฝูงแล้วสิบเจ็ดอยู่ที่อันดับที่สอง <laughs> โอ้ย Aerox นี่เป็นรถเล็กลงมาอีกนิดนึงครับแม่ Aerox นี่ก็เป็นรถรอบยนต์ของยามาฮ่าอีกคันหนึ่งครับอาจจะซื้อง่ายๆต้องจองนะถ้าไม่เล่นไม่นะ Aerox นี่อ่าวัยรุ่นชอบวัยรุ่นชอบไก่สารแดงห้าสิบห้ามนตรี มาแล้วนักไก่ของเราโอ้ไม่ใช่ของเราไม่ใช่ของใครของทุกคนครับโอ้ย นำโด่งออกมาครับมีปรเมศเอี่ยมราคินวัยรุ่นประธานกวางลิมโดยมีกองโจรครับหมายเลขสิบหกครับธีรพัฒน์สิริรัตน์นี่ตามมาเป็นอันดับที่สามโอ้โหเอาละหนึ่ง สอง สาม สี่นี่ได้เสียได้เสียโอ้ยอันดับห้าถัดตามเข้ามาหนึ่งคันครับพันธการนิมมุกดา เอ พี สเต็ปเรซซิ่งทีมขยับขึ้นตามมาไปอยู่อันดับที่ห้าเอาแล้วขึ้นมาแล้วหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านี่ได้เสียอย่างนี้ดังเรียกได้เสียแน่นอนสิบเจ็ดไม่ยอมครับโอ้ยเฮ้ยเหลียวหลังมองครับเหลียวหลังมองแล้วมนตรีอาสานอกเหลียวหลังเอ้ยอย่าขึ้นมาไม่หวัดเสียเว้ยเอ้ยยกแขนแล้วยกไหล่นิดนึงครับยกไหล่ขู่ครับมาสักครู่นี้ยกไหล่ขู่ครับสำหรับรถหมายเลขห้าสิบห้ามนตรีอาสานอก ในขณะที่หมายเลขสิบเจ็ดไม่กลัวครับปริเมศเอี่ยมราคินไม่กลัวก็ยกจะยกไหล่ยกขาไม่กลัวผมไม่กลัวแทงขวาขึ้นมาไม่ยอมครับทีมงานของไก่แสดงไม่ยอมครับหมายเลขห้าสิบห้าไม่ยอมมาสิบเจ็ดกับห้าสิบห้านี่ดุจริงๆครับเอ้ยแต่อยู่อยู่ข้างหลังครับสิบหกธีรพัฒน์ศิริรัตน์นี่ทีมกองโจรกองโจรจริงๆครับอันดับที่ทีมกองโจรอันดับที่สามทีมกองโจรครับรอเสียบอยู่เหมือนกันรอเสียบอยู่เหมือนกันครับอันดับที่สี่ตอนนี้หมายเลขเจ็ดครับหมายเลขเจ็ดทาวิศสุวรรณครนี่ นุกสามห่วง เอ พี Step Team ครับ หนึ่ง สอง สาม สี่นี่ เอ้ยหวาดเสียวทั้งสี่คันแล้วใครใครพลาดใครโดนแน่นอนเอาแบ่งเป็นสองกลุ่มแล้วตอนนี้เนี่ยหนึ่งกับสอง สามกับสี่ครับส่วนอันดับที่ห้าเนี่ยมานะครับพันธการนิมบุกดานี่ เอ พี Step Racing Team ดูอย่าเหลียวหลังมองอย่าเหลียวหลังมองไปไหนห้าสิบห้ามนทีนอกอาสาเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนเฮ้ยสิบเจ็ดนี่รู้ว่าทีมอะไรทีมวัยรุ่นทานประธานกวางเฮ้ยประธานฟางจัดให้จัดให้ครับ โอ้สนุกจริงครับที่สนาม Thailand Circuit ครับรายการ Yamaha Championship นี่สนามที่สองครับสนามที่หนึ่งนี่ เราไปวิ่งกันที่สนามพีระเซอร์กิตพัทยาสนามที่สองมานี่ตั้งหัวใจศรีและสนามปิดฤดูกาลไปนู่นครับสนามช้างอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิตบุรีรัมย์เดือนพฤศจิกาครับ มาครับหนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม ยังยังไม่มีใครผิดพลาดครับห้าสิบห้ายังเป็นเจ้าฝูงครับไมตรีโดยมีปรเมศครับตามมาโดนแล้วก็ขึ้นแม่งมาปรเมศเกือบโดนครับอันดับที่สามหมายเลขสิบหกธีรพัฒน์ศิริรัตน์เมื่อกี้เสียบขึ้นมา กระแทกขึ้นมาแม่ไม่ได้ครับไม่ผ่านครับอือรู้รู้รู้ปรเมศบอกรู้ฉันรู้เธอมาแรงอย่างนี้โดนแล้วโดนแล้วห้าสิบห้าโดนแล้วไก่สารแดงโดนแล้วเว้ยเฮ้ยเฮ้ยตกไปอยู่อันดับที่สองครับปรเมศขึ้นมามนตรีตกไปอยู่อันดับที่สองครับตอนนี้หมายเลขอะไรเออสิบหกที่ยังอยู่ที่สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ครับอู้ยหวัดเสียวหวัดเสียวหวัดเสียว <laughs> เป็นยังไงเป็นยังไงครับท่านผู้ชมครับนี่คือความมันสนุกของ ยามาฮ่ารายการ World of Speed ของเราต้องอย่างนี้สิครับท่านผู้ชม ผัดกันลุกผัดกันรับผัดคนละดอกจริงๆไข่พาไข่โดนอย่างนี้นี่ไก่ยังไงไก่สายแดงไก่สายแดงมนตรียังไงพาแล้วแบวออกไปโอ้โหปรเมศเยี่ยมราคินนี่วัยรุ่นประธานกวางบอกไปเลยหนีให้ไกลหนีให้ไกลไม่ได้ครับเพราะห้าสิบห้ามันแรงจริงๆโอ้ยแรงกันยังไงอีกสองคันข้างหลังนี่อีกสองคันข้างหลังน่ากลัวครับพักกันสักครู่ครับเดี๋ยวเรามาชมกันต่อครับ รายการ World of Speed สนับสนุนโดย
เมื่อคนกับรถรวมกันเป็นหนึ่ง เทคโนโลยีจะผสานกับจิตวิญญาณ บนเส้นทางสู่ชัยชนะ เร็วดั่งใจพุ่งไปกับความเป็นหนึ่ง Born to be one New Yamaha อาร์ สิบห้า
New Honda Giorno Plus สไตล์โดดเด่นยิ่งกว่า
อัพลุคแฟชั่นให้ล้ำสมัย
เป็นตัวเองได้มากกว่าใคร
ทุกสไตล์ไปได้ไกลกว่า The New High New Honda Giorno Plus.
รายการ World of Speed นำเสนอโดยจักรยานยนต์พร้อมลุยสู้หน้าฝนมั่นใจกว่าโดยการปกป้องสามขั้นตอน President แว็กวัน ครับมาชมกันต่อเกมจะพลิกไม่พลิกอยู่ตรงนี้ครับอยู่ระหว่างรถหมายเลขหกกับหมายเลข สิบหกกับเลขเจ็ด สิบอันดับที่สี่นี่แหละครับมันหวาดเสียว อันดับหนึ่งตอนนี้ไม่น่าจะไม่น่าจะ อ้าหมอบขอหมอบหน่อยหมอบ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 ครับโอ้โหสำหรับสำหรับหมายเลขสิบเจ็ดมาติดเข้ามาแล้วห้าสิบห้ามนตรีติดเข้ามาเอาตำแหน่งจ่าฝูงขึ้นมาแทงขวาขึ้นมาแทงขวาขึ้นมาผ่านไม่ไม่ผ่าน ขึ้นนำเอาตำแหน่งจ่าฝูงขึ้นมาหมายเลขสิบเจ็ดปรเมศไม่ยอมครับตอนนี้ปรเมศตกไปอยู่อันดับที่สองครับมนตรีขึ้นมาเป็นจ่าฝูงอีกครั้งหนึ่งแล้วก่อนนี้อย่าลืมสับตะไคร้ปิ๊งปิ๊งปิ๊งให้นายงด้วยครับปิ๊งปิ๊งปิ๊งเอาแล้วหนึ่งกับสองโอ้โห บอกแล้วไงคู่นี้หมายเลขสิบแทงซ้ายขึ้นมาปรเมศขึ้นนำอีกแล้วครับทำให้มนตรีอาสานอกตกไปอยู่อันดับที่สอง อันดับที่สามและอันดับที่สี่โอ้โห บอกแล้วครับแบ่งออกเป็นสองกลุ่มแบ่งออกเป็นสองพวก <laughs> เอาแล้วขึ้นมาอีกคันหนึ่งแล้วครับมาสิบหกเป็นตัวแปรครับตอนนี้ทีพัฒน์สิริรัตน์นี่กองโจรกองโจรเป็นตัวแปรครับอันดับที่สามนี่น่ากลัวจริงๆครับดูให้ดีๆครับท่านผู้ชมครับเอาตอนนี้ห้าสิบห้าขึ้นนำอีกแล้วมนตรีขึ้นนำ <laughs> หมายเลขสิบเจ็ดประเมศครับยอมไหมยอมไม่ยอมไม่ยอมไม่ใช่ยอมเอาขึ้นเอ้ยโอ้โห โอ้โหครับเธอนี่นี่สนุกจริงๆครับพี่น้อง เอาแล้วต่อแล้วสิบเจ็ดขึ้นมาอีกแล้วครับตอนนี้ห้าสิบห้าเจ็ดประเมศขึ้นนำตอนนี้ห้าสิบห้าห้าสิบห้าห้าสิบห้ามนตรีอาสานอก ออกไปอยู่อันดับที่สิบหกขยับขึ้นมานี่น่ากลัวครับสิบหกตอนนี้นี่ แรงขึ้นมาในขณะที่อันดับที่เจ็ดทาริศสุวรรณ คุณากรนี่ ยังอยู่อันดับที่สี่โอ้ที่ห้ายังไกลครับเจ็ดสิบสี่นี่ยังอยู่ที่ไกลมากดูหนึ่งสามสี่ครับ <laughs> บอกแล้วครับเกมมันจะพลิกทุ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 กรอบทุกนาทีเลยทีเดียวมาดูครับตอนนี้ หนึ่งกับโอ้โอ้โอ้ยอันดับที่สามและอันดับที่สี่อืมอืมอืมวีวัดเสียวครับไหวไหมพลตรีธีรพัฒน์หมายเลขสิบหกครับพยายามจะขออันดับที่สองครับโดนครับโดนครับขึ้นมาแล้วสิบหกสิบหกขึ้นมาสิบหกขึ้นมาอยู่อันดับที่สองทำให้มนตรีนี่ตกไปอยู่อันดับที่สามครับมนตรีไม่ยอมเอาคืนที่สองขึ้นมาโทนหนึ่งนี่เองครับ <laughs> ได้เปรียบครับเข้าสอดในอย่างนี้ได้เปรียบครับขึ้นมาอยู่อันดับที่สองเหมือนเดิมทัดมนตรีธีรพัฒน์ตกไปอยู่อันดับที่สามเหมือนเดิม นี่ครับความมันของ Aerox ครับ Yamaha Aerox รายการ Yamaha Championship ต้องอย่างนี้นะครับความมันอยู่ตรงนี้ครับท่านผู้ชม แปดรอบสนามก็งวดเข้ามาแล้วครับงวดเข้ามาแล้วก็เออเหลียวหลังมองเหลียวหลังมองเหลียวหลังทำไมเฮ้ยโดนเหลียวหลังแล้วโดนนี่ <laughs> เอาละห้าสิบห้าอยู่ที่สองครับสิบเจ็ดไปแล้วก็ไม่ต้องไปยุ่งแล้วสิบเจ็ดเข้าไปแล้วครับสำหรับประเมศดี มาดูอันดับสาม สี่ ห้าเอ้ยสอง สาม สี่ สอง สาม สี่ สิบเจ็ดนี่ตอนนี้สิบเจ็ดนี่คือผู้นำครับผู้นำแล้วก็งวดมาแล้วรอบมันก็งวดเข้ามาแล้วนี่โอ้รอบสุดท้ายรอบสุดท้ายสิบเจ็ดรับธงหมากรุกเป็นคันแรกตามมาด้วยหมายเลขห้าสิบห้าปรเมศอันดับที่หนึ่งครับอันดับที่สองเป็นของมนตรีอันดับที่สามเป็นของธีรพัฒน์ศิริวัฒน์อันดับที่สี่เป็นของทาวิสุวรรณคุณากรและอันดับที่ห้าเป็นของพันธการนินมุกดาครับเรียบร้อยครับ รายการ World of Speed สนับสนุนโดย
ชีวิตมีสีสัน สปอร์ตมันไม่มีจืด New Yamaha Aerox สีสันมันใหม่ที่สุดแห่งสปอร์ต automatic อัจฉริยะ
ใหม่ All New เอ ดี วี หนึ่งหกศูนย์ เครื่องยนต์ หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด ซี ซี อี เอส พี Plus ท้าทายเส้นทางเมืองสไตล์ เอส ยู วี Bike All New เอ ดี วี หนึ่งหกศูนย์
เบรกอย่างมั่นใจใช้ Run Stop รายการ World of Speed นำเสนอโดย ยางดำเงางาม พร้อมลุย สู้ฝน President แว็กวันโกผลิตภัณฑ์ของคนรุ่นใหม่ กลับมาชมกันต่อท่านผู้ชมครับ โอ้ รุ่นนี้รุ่นใหญ่ครับ Yamaha วาย เอฟ เอฟ อาร์ วัน พันซีซีครับ โอ้โห มีรถทั้งหมดนี่ สิบสาม คันด้วยกันครับหมายเลข สิบเก้า หมายเลข สิบเก้ามาตะกี้นพพรหมายเลข สิบเก้า โอ้ หมายเลขหนึ่งหกเก้านี่เป็นของใครเออโอ้หนึ่งหกเก้าเป็นของอภิรักษ์อิงสวรรค์ครับ เอ พี โอ๊กทรีช็อปสายเบนทีมและดูเบอร์ดูเบอร์ดูเบอร์ครับรู้แล้วครับเบอร์สามสิบวินาทีครับเอาเลยครับไฟแดงดับออกไปแล้วเกมการแข่งขันทั้งหมดแปดรอบสนามเหมือนเดิมรถทั้งหมด สิบสาม คันครับ อาร์ วัน พันซีซีเปิดเกมขึ้นมาก่อนหมายเลขแปดสิบสี่ครับขึ้นนำเป็นจ่าฝูงแล้วตอนนี้ ตามมาด้วยหมายเลขสามครับแปดสิบสี่นี่จะเป็นของใครเป็นของใครธรรมจักรบุญชูครับธรรมจักรบุญชูและตามมาด้วยหมายเลขสามครับ พันซีซีรุ่นใหญ่ครับรุ่นเล็กผ่านไปแล้วมาดูรุ่นใหญ่กันบ้างครับ <laughs> ความเร็วความแรงหมายเลขสามตกไปอยู่อันดับที่สองครับตอนนี้ลวงลวงลวงมาดูแปดสิบสี่ครับ แปดสิบสี่นี่ธรรมจักรธรรมจักรมาจากทีมไหนเอ่ยโอ้ย ที เอ Racing Team ครับ ที ที เอส Motor Racing Team อย่าลืมสับตะไคร้สับสับกระดิ่งให้นายงด้วยนะครับปิ๊ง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 อ่ะขอบพระคุณขอบพระคุณ แปดรอบสนามเหมือนเดิมมาดูครับแปดรอบสนามเหมือนเดิม หมายเลขสามพานุพรทับทับทิมโอ้โตทับทิมโต๊ะทับทิม <laughs> ไม่ได้โต๊ะจริงนะครับเอานี่มาดู World of Speed เก้าเก้าห้าหนึ่ง Facebook ของนายงเองนะครับแล้วก็ Facebook Fanpage World of Speed Channel แล้วก็มาคลายกลุ่มก็ดูได้หลายช่องทางครับรายการ World of Speed นี่ เอาละมาดูครับอาวันนี่จะเป็นของใครใครจะรับชมมากรุ๊ปเป็นคันแรกนี่มาดูครับอันดับหนึ่งและอันดับสอง สาม สี่ ห้านี่ตอนนี้หนึ่งหกเก้าขยับขึ้นมาอภิรักษ์อิง เอ พี โอ๊กทรีช็อปสายแบนทีมโอ้โห สัตว์กันนัวเลยก็ตอนนี้นี่อ่าเริ่มยืดแล้วเริ่มยืดเกมเริ่มยืดออกมา อันดับที่หกธรรมจักรบุญชูยังอยู่ไม่ยังไม่อยู่แปดสิบสี่เขาจะเป็นจ่าฝูงอันดับที่สามอันดับที่สองหมายเลขสามพานุพงศ์พานุกรขออภัยอันดับที่สามนพพรอันดับที่สี่สรัญยูอันดับที่ห้าเป็นของเสน่ห์มิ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  <laughs> เสน่ห์มิมิหมายเลขแปดสิบแปด <laughs> โอ้ยแปดแปดแนะนำตัวคุณมิมิด้วยเอาหมายเลขสามครับตอนนี้หมายเลขสามขึ้นเป็นจ่าฝูงยะเป็นผู้นำสิบเก้านักป้ายเหลืองๆนี่อยู่ที่สองที่สามนี่เป็นของหมายเลขแปดสิบแปดเสน่ห์มิมิแห่มินิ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 ขออภัยมินิ <laughs> โอ้ยนี่ครับหนึ่งสองสามหมายเลขหนึ่งยังไปสบายๆต้องตาเขม็งนะครับตอนนี้หมายเลขสามนี่ หมายเลขสามต่อหมายเลขแปดสิบสี่นะครับแปดสิบสี่ แปดสิบสี่ทำมาจากบุญชู ยังอยู่อันดับที่ สองนะครับอ้าว สิบเก้า สิบเก้ายังไงไม่ใช่สิบเก้าสิครับโอ้เก้าสิบเก้า โอ้ยเอาเดี๋ยวพักกันสักครู่ครับเดี๋ยวมาชมกันต่อครับ รายการ World of Speed สนับสนุนโดย
New Honda Giorno Plus สไตล์โดดเด่นยิ่งกว่า
อัพลุคแฟชั่นให้ล้ำสมัย
เป็นตัวเองได้มากกว่าใคร
ทุกสไตล์ไปได้ไกลกว่า The New High New Honda Giorno Plus
N-Max Max เอาเรื่อง สปอร์ต พรีเมียมเหลี่ยมมุมไหนก็โดนหมดอะ หล่อต้องจัด N-Max เลยดิ
รายการ World of Speed นำเสนอโดย ลุยได้ทุกฝน หมวกกันน็อกใบเจ๋ง ไม่เหม็นอับแว็กวันเฮลเมตสเปรย์ดับกลิ่นหมวกกันน็อก กลับมาชมกันต่อครับท่านผู้ชมครับเอาละเกมเริ่มพลิกแล้วครับกลับมาเพมเริ่มพลิกแล้วครับตอนนี้สิบเก้าตกไปอยู่อันดับที่สองครับหมายเลขสามเนี่ยยังเป็นจ่าฝูงเป็นผู้นำนำให้ตลอดครับต้องนำให้ตลอดครับท่านผู้ชม โอ้ยนี่ครับสาดเข้ามาเต็มๆพลิกซ้ายพลิกขวาสิบเก้าอยู่อันดับที่สองครับโอ้โฟโฟโฟสรัญยูสรัญยูมานีแล้วครับโอ้โห เป็นยังไงเห็นรู้จักสรัญยูไหมหมายเลขโฟโฟโฟยกล้อมาเลยเมื่อสักครู่ได้อยู่อันดับที่สามครับ อืม หัวแปดรอบสนามครับแปดรอบสนามจริงๆครับตอนนี้ลึกงวดมาจริงๆครับท้ายเกมแล้วท้ายเกมแล้วจะทำอะไรก็ทำจะทำอะไรก็ทำตอนนี้หมายเลขสิบเก้าครับขยับขึ้นมาขยับขึ้นมาขึ้นนำยังไม่ยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่ภูมิละครโต๊ะทับทิมยังเป็นเจ้าฝูงยังเป็นผู้นำโดยมีนพพรสุทธิการปลูกนี่อยู่อันดับที่สอง แล้วก็สเนมินี่นี่อยู่อันดับที่สามโฟโฟโฟสรันยูนี่อยู่อันดับที่สี่พลิกไปพลิกมาจริงๆครับโอ้โห โอ้โห เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาแล้วครับกลุ่มหลังนี่อืมพันซีซีพันซีซีรถมันหนักครับไม่พลิ้วมากมันพลิ้วเดี๋ยวหลุดหลุดเดี๋ยวหลุดเข้ากองหญ้าเดี๋ยวหลุดเข้ากองหญ้าเหลียวหลังมองเหลียวหลังมองทำไมเหลียวหลังมองทำไมเอ้ยโฟโฟโฟอยู่สายเออหนึ่งสองสามนี่โฟโฟอยู่สามครับโอ้โหโฟโฟโฟนี่สรัญยูมานีรัตน์ครับยามาฮ่าไรเดอร์ขับโคราชมาจากโคราชนะครับอยู่อันดับที่สาม เอ๊ะจืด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 เข้ามาเบียดเข้ามาแม่หนึ่งสองสามนี่ ก็ยังห่างๆยังไม่ขลุกขลิกนี่คือผู้นำครับผู้นำนี่นพพร นพพรหมายเลขสิบเก้าเอายังไงยังไงสองกับสามครับสองกับสามตอนนี้แม่โฟโฟโฟสรัญยูพยายามขึ้นมาอยู่อันดับที่สองเอาคืนครับ เอาคืนครับหมายเลขสิบเก้านพพรเอาคืนทันทีครับ โอ้ยสนุกจริงๆครับ เอาแล้วผู้นำหายไปไหนตอนนี้ผู้นำหายไปไหนครับหายไปไหนครับ โอ้ยทำให้หมายเลขสิบเก้าขยับขึ้นมาอยู่ที่หนึ่งครับหายไปเลยครับโอ้ยผู้นำโอ้ยหมายเลขสิบแปดครับอัพธงมักลุกครับหมายเลขสิบเก้าครับนพพร สุทธิการปลูกรับธงหมักลุกเป็นคันแรกครับโดยมีหมายเลขสามพานุกรโต๊ะครับทีมอันดับที่สอง แปดสิบแปดเสน่ห์มินิอันดับที่สามแล้วก็อภิรักษ์อึ้งสวรรค์อันดับที่สี่ณัฐกรอิ่มใจบุญอันดับที่ห้าส่วนหมายเลขสี่สี่สี่สรัญยูเข้ามาอันดับที่สามแต่โดน disqualify ครับแม่ทำผิดกติกาครับทำผิดกติกาเลยต้อง ดี เอ็น เอฟ ไปครับโอ้อยู่อันดับที่สามอ้าวต้องขอขอบคุณครับรถจักรยานยนต์ยามาฮ่ารถจักรยานยนต์ฮอนด้าโช้คอัพ วาย เอส เอส แว็กวันผลิตภัณฑ์ของคนรุ่นใหม่เบรกอย่างมั่นใจใช้รันท็อปครับรายการ World of Speed ของเราจะนำภาพมันๆอย่างนี้มาให้ท่านผู้ชมชมกันอย่างจุใจเลยวันนี้เวลาหมดแล้วครับผมชาลวีเพชรภูมิธรรมนยงคนตัวดำพร้อมทีมงานต้อนรับท่านผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ